สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ เรากำลังอยู่ที่โรงแรม B Stay Hotel นะคะ ตรงย่านบางกะปิค่ะ ห้องภายในโรงแรม ห้องสวยสไตล์วินเทจ นี่น่าจะเป็นสไตล์โมเดิร์น โมเดิร์น ห้องพักก็สวยนะคะ สวยสะอาดเรียบร้อยน่านอนพักผ่อน เป็นวิวภายนอก ภายนอกโรงแรมค่ะ จะอยู่ติดกับ คอนโดนะคะ คอนโดอีซี่ ตรงนี้ก็จะมีเซมีเซเว่นด้วย ด้านในนะคะ ด้านในเราเดินไปก็จะมีที่ต้นไม้บังนี่จะเป็นเซเว่น ก็สะดวกในการไปซื้อของ มีซักอบรีด มีร้านขายยา ตรงมุมมุมถนนของคอนโดก็จะมี ตู้ เอ ที เอ็ม กสิกรไทย มีป้อมยามเข้าออก แต่เราพักอยู่ที่ B Stay Hotel ค่ะ ตรงข้ามตรงนู้นก็จะเป็น มูลนิธิสิงหเสนี ตรงนี้ มีห้องนี้จะมีระเบียง ชมวิวออกไปหน่อยนึง จะใกล้กับ ทางทางออกติดกับลาดพร้าวนะคะ ตรงที่ขายปลาท่องโกด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้จะขายปลาท่องโกก็เป็นทางออกของทางเข้าออกของโรงแรม B Stay Hotel เดี๋ยวสักครู่เราจะ เดินไป ติดต่อ เรื่องเอกสารที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ เราก็จะเดินออกไปจากที่พัก B Stay Hotel เนี่ย ก็ออกประตูไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเดินไปข้าม ข้ามสะพาน ข้าม ข้ามคลองแสนแสบค่ะ ข้ามคลองแสนแสบ เดินไปน่าจะประมาณ สิบกว่านาที แถวนี้จะร่มรื่น เย็นสบายนะคะ แต่พอไปถึงหน้ามอรามแล้วก็จะ ร้อนอบอ้าว แต่ก็มีลม มีลมแรง แถวนี้จะมีคอนโดอยู่เยอะมาก น่าจะเป็นสำหรับผู้ที่ พักที่เป็นคนทำงานนะคะ แถวลาดพร้าว คอนโดเยอะ B Stay Hotel สีครีมก็จะเป็นคอนโดค่ะ แล้วยังมีอีกเยอะแยะเลยคอนโด ในลักษณะนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณค่ะที่ติดตามชม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็ขอฝากให้กำลังใจ ช่อง Annie Story ด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีค่ะ